<gesch uce> คุณอนันตราสายสามคุณอนันตราครับฮัลโหลเชิญค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เชิญเชิญเชิญรบกวนสอบถามเป็นเป็นมีความสงสัยจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรมากมายคือก่อนเท่าที่ทราบก่อนก่อนเข้าก่อนที่เราจะเข้าเล่นการเมืองเชิญไปฮะอาจารย์ก็จะต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินเปล่อา่ใช่อาจารย์เป่่อาก่อาเข้ไม่ารไม่ตจรวจครับ ก่อนเข้าไม่ตรวจว่าเรามีเท่าไหร่ไม่ตรวจน,นะจะรายงานทรัพย์สินนี่สินต่อเมื่อมีตําแหน่งทางการเมืองครับนั่นแหะหมายถึงแล้วพอเรามีตําแหน่งแล้วก็ต้องรายงานอ่าอันนี้ก็บังคับอยู่แล้วต้องรายงานภายในเก้าสิบวันหกสิบวันมีแบบรายงานส่งไปที่ปปชแล้วก็ก็เปิดเผยคุณก็ไปดูเองว่าเขามีเงินเท่าไหร่อะไรยังไงแระแระหว่างระหว่างเดินทางการเป็น เป็นน้การเมืองของเราเราก็ต้องมีแจ้งทรัพย์สินว่าเรามีเพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถูกตอ้องไหมมันมีเข้าออกฮะมันมีเข้าออกมันมี<ส>ช่วง<ส>เวลา<จ>อะไรเรายงานอะไรเขามี<ๆ>เขา<ๆ>มีระบบของเขาผมจำไม่ได้แล้วค่ะค่ะที่ที่มาของของความสงสัยก็คือว่านายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันโอชาคือไม่ได้ไม่ได้แจ้งทรัพย์สินไม่ว่าจะเข้ามาหรือแจ้ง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 ตอนเข้ามาแจ้งครับแจ้งไหมคะแจ้งครับเมื่อเราจะรู้นะแกมีเงินแกขายทรงขายที่มีก็เธอแจ้งครับ คุณไปเปิดดูของปปชมีครับคือคือส่วนมากก็จะมีคนกล่าวหาว่าตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้แกยื่นแกยื่นแก่ยื่นแกยื่นแกยื่นคุณก็เข้าใจผิดแล้วนั่นแหละไม่ไม่ไม่ได้เข้าใจผิดแต่หมายเพราะว่าที่ฟังข่าวก็มีคําพูดว่าเออไม่โกงแต่ตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ไม่ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ก็เนี่ยจะคุณไปปปชเลยคิกคลิกชื่อประยุทธ์น่ะมีอยู่แล้วครับ อนั้นงั้นก็แปลว่าก็เสมอภาพกับทุกๆุกท่านที่แบบเขาเข้ามาเล่นการเมืองทุกคนต้องมีกฎระเบียบในการไม่ใช่ยยไม่ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเรื่องช่วงรอยต่อครับช่วงรอยต่อจากตอนที่แกออกจากคอสอชอมาเป็นนายกเนี่ยค่ะค่ะค่ะอเน,นี้ยมันไม่ได้มีการเปิดเผยแต่แกยืย่นยืนย่นยื่นแต่ว่าไม่ได้แปะไอตรงนี้ที่เขาวิจารณ์กันก็คือตรงนี้มันหลายคนไม่ใช่คนเดียว มันเป็นช่ชนวงบม<ท>เป็นคสอชอที่เราก็พอจะเข้าใจได้ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนคอสอชอพ,อพอกันไม่รับันรยกแก,แกัดยืนครับอันนั้นยืนครับแต่ตอนที่ตอนที่เปลี่ยนผ่านน่ะมันยังไงผมจาไม่ได้แล้วอันเนี้ยเขาไม่บังคับให้ต้องยืน่นเพาถือว่าเป็นความต่อเนื่องอตัวเวลาววเวลาคุยกับใครเขาก็จะใช้คําพูดว่าบอกว่าตัวเองไม่โกงแล้วตรวจสอบไม่ ไม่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 มีปัญหาอะไรหรอกคุณก็ไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาหรอกใครใครคือ <c ười> ถ้าเกิดคุณไม่ไม่ถ้าเกิด <c ười> คุณไม่อยากฟังฟังนิดหนึ่งฟังนิดนึงเวลาคุยกันเนี่ยนะคุยกันเรื่องการเมืองคุยกันเรื่องคนที่ดารงตําแหน่งการเมืองที่เราชอบไม่ชอบเนี่ยนะถ้าเรากับเขาอ่ะชอบคนละคนไอคนที่เราชอบเขาไม่ชอบเนี่ยอย่าคุยกัน เอางี้ก็แล้วม่ไม่ศาสตราจารย์ตรงนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องชอบไม่ชอบเก๋แค่เก๋แค่มองว่าเออคนเราเนี่ยอยู่ในไม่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 ต้องคุยกันนะดีที่สุดครับไม่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองค่ะก็คือคือมองไม่เหมือนกันอย่าไปคุยกันเลยครับนะฮะเอาง่ายๆแล้วกันเอาสรุปแล้วกันนะอย่าไปคุยกันเลยคุยกันแล้วเดี๋ยวมีเรื่องกันเปล่านะโอเคนะค่ะขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับผมไม่รู้แกจะนําพาไปไหนแต่ผมคิดว่า ถ้าเรามองเรื่องที่มันเป็นเรื่องของอำนาจหรือคนที่มีอำนาจหรือคนที่ครองอำนาจไม่ไว่าจะเป็นคนดีคนชั่วคนรวยคนจนอะไรเนี่ยนะถ้าเรามันมีข้อสงสยัยเลยคนเขาไม่สงสัยสมมุติเนี่ยเขา<ๆ>เขา<ๆ>เขา<ๆ>เขาพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยแล้วมาคุยโต้ยแย้งกันเนี่ยอยาอ่างไม่ยืดโปร่งใสไม่โปร่งใสคือบางทีไม่ได้หาข้อมูลหรอกฟังเขาไม่ทีมเออไม่รู้ว่ารู้ว่ามันไม่โปร่งใส นี่ไปคุยกันทำไมอไอ้คนคือฐานฐานฐานข้อมูลก็ไม่ตรงกันครับฐานที่เป็นฐานคิดแล้วเรื่องเป็นข้อเท็จจริงก็อาจจะไม่ตรงกันมันก็มีคนพูดอ่ะใช่ไหมคุณไปยุทธคุณจําได้ใช่ไหมว่าคล้ายๆกับว่า มันเป็นช่วงรอยต่อ<ช>แล้วเขาไม่<อ>บ<า>งังคับอ่ะดำรงำลงดำด่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ถามไปที่ปชปชปปชก็บอกว่าไม่ต้องเปิดก็ได้อ,อ,อะไรนั่นออแหละเพราะว่าแต่ว่าครั้งแรกที่เขายื่นเขายืน่นใช่ใช่แต่หลังจากนั้นนะ่ะตอนเข้าออกอะไรอย่างนั้นนะ่ะช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับปปชบอกไม่ต้องยื่นก็ได้แต่เป็นถ้าจำไม่ผิดก็คือตอนเป็นนายกของคสชเออยื่นยื่นอ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็รักษาการใช่ไหมเออแล้วก็เลือกตั้งเออเลือกตั้งแต่ตอนพอเลือกตั้งเสร็จเนี่ยไม่่่่่่่ไไไไไดดด้้ยยยยืืืนนนมมมเเใชแตปิผ เห็นว่าอย่างนั้นนะบางคนบอกว่ายื่นบางคนบอกว่าไม่ยื่นอ่าไม่รู้อันนี้ต้องถามวิษณุเขาเพราะวิษณุเขาต้องเป็นคนรู้เรื่องล่ะครับวิษณุเขาก็ไม่เขาก็ไม่เปิดเผยอถูกไหมเขาก็ไม่เปิดเผยถูกไหมของวิษณุเขาก็ไม่เปิดเผยนะในรอบในรอบในรอบที่เป็นรอบต่อเนื่องนะเออแต่รอดแรกเขาเปิดเขาก็ยื่นถูกต้องคือที่บางคับให้ต้องยื่นเนี่ยเขายื่นหมดละในในรอบแรกแต่มันเป็นนานเนี่ย ใช่ไหมแล้วมันมีกฎนี่ถ้าเกิดใครพ้นจากตำแหน่งภายในเก้าสิบวันหกสิบวันต้องยืน่นอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้ว <c oughs> เพียงแต่ว่าอันเนี้ยคล้ายๆกับว่ามันสามารถตีความได้ว่าไม่ต้องเปิดเผยเออเนี้ย <c oughs> สอสอมาอภิปรายกันโอ้โหต้งนานแล้วรอบเนี้ย <c oughs> ผมจําได้ว่าเนี้ยเนี่ยเนียแล้วก็ไปโยงกับเรื่องคุณดอนคุณเดินอะไรจานนั้นนะเออคุณดอนก,นก็โดนเรื่องว่าไปหุ้นส่วนรัฐมนตรีอะไรนั่นนะนะรมหุ้นส่วนอะไรนั่นน่ะคือมันก็เป็นเหลี่ยมอะนะ มันก็เป็นเหลี่ยมถ้าให้ดีก็ไปดูเรื่องเรื่องไม่ได้ถึงสารรัฐมนูลเนอันนี้ครับใช่ไหมเรื่องไม่ได้ถึงไม่ถึงไม่ถึงสาไม่เิ็นไม่ถึงเออ,อคุณทิเวศสายสองคุณทิเวศครับคุณทิเวศ